สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาบอกกันกับในช่วงเที่ยงค่ะของมื้อวันที่สิบเจ็ดนะคะเดือนสิงหาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดภาพพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากอาจารย์คนผาสุขค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวนะคะพี่น้องคะแนวทางของอาจารย์คนผาสุขงวดที่ผ่านมาเขาวิ่งสองนะคะเขาวิ่งสองเขาจับคู่หกสองตรงๆค่ะพี่น้องคะเอามานี่นะคะแนวทางของคนอาจารย์คนผาสุขนะคะตำลาวค่ะสิริมาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีครับแอดเป็นยังไงเนาะว่าขับเนาะแอดเนาะ
ค่ะอาจารย์
มีผู้สอบผู้หมานบ่เนาะว่าแม่นเอาใหายอยู่ได้เนาะ
ค่ะ
อืมมันออกคนหกสองเนาะแอดเนาะ
แม่นค่ะอาจารย์คะ
โอ้ดีใจอยู่ดีใจอยู่แต่ว่าผมก็บ่ได้ซื้อดอกมันบ่มีหมากกระตังไปซื้อ
<laughs> คือกันอาจารย์เอ้ย
บุญมากแห้งแต่ได้เรียกตัวนี้ที่จริงก็ได้มันลุยไปลุยมามาโดนเนาะแม่
ค่ะ
เลขขึ้นแต้มลงแต้มมาโดนแล้วงวดนี้ก็บ่หลายตัวได้เด้อผมนี่เอาให้ของวันที่สิบแปดเนาะแอดเนาะ
ค่ะอาจารย์
วันที่สิบแปดเดี๋ยวกันเด้อเห็นไว้ทาแล้วล่ะอันที่ผมมันตอดไปดูดูว่ามันหยังดอกก็อยากเอาให้แต่เนิ่นๆแน่แต่ดอกเพิ่นหาวเลขเพิ่นเขา
ค่ะ <laughs> แม่ที่อาจารย์เอาให้แต่เนิ่นๆดีแล้วไปจ่อๆมันบ่ทันมันลงบ่ทัน
เรียก เออ เวลาเลขเพิ่นเก่าบ่ได้ใจเอาเลขผมนั่งเป็นเลขวิ่งตัวเดิมด้วยแอดเด้อ
เออเอาตัวเดิมตัวเดิมมาสองสามเที่ยแล้วบ่แม่นบ่อาจารย์
ห่วยมันบ่หลุดนี่แล้วแล้วมันยาว
เออ
ยาวเลยเดี๋ยวผมผมเป็นห่วงย่านแต่เขาเบิดพลังย่านแต่เขาหลุดตอนนั้นน่ะมันหลุดอยู่บ่เหรอตามที่ย้อนย้อนเบิ่งคือจัง หลุดก็หลุดหน่อยละแอดต้องมาแม้ตัวหนึงมันเป็นสูตรสองตัวมาตัวเนาะ
ค่ะอาจารย์
มันเป็นสูตรสองตัวมาตัว เลขที่ผมจับใส่ให้อยู่นี่มันเป็นเลขวิ่งสองสายแต่ละสายมันบ่ทันหลุดจากเทือ
โอ้มันดังแต่ละสายแม่นบ่อาจารย์คะ
คันหลุดได้ผมก็วางไว้สักวันบ่เอามาต่อเด้
ค่ะ
ถ้าหลุดคือต้องออกมาต่อมันเป็นมันมีเลขวิ่งสายหนึ่งนั่นมีแปดกับเก้า
ค่ะ
อีกสายหนึ่งก็มีอยู่สองกับสามนี่มันบ่ทันหลุดจากสายบัดนี้ผมจับ
อืม
ผมมาใส่กันอยู่เดี๋ยวนี้นะ
อันสายที่อาจารย์ให้ก่อนหน้านี้มันเป็นสองกับสามเนาะอาจารย์
เออก็สองกับสาม
ค่ะ
ใหม่มันยาวมากแต่พูดเนี่ยผมใหม่มาตั้งแต่ เนี่ยช่วงหนึ่งมันขาดตอนอยู่เนาะผมบ่ได้ให้แอดเนาะ
แม่นค่ะอาจารย์คะ
บ่เคยหลุดดอก
ค่ะ
อืมเลขวิ่งบ่เคยหลุดดอก
ค่ะ
มันก็มันออกกันนั่นเนาะมันออกกันอีหยังก็ล่ะตั้งแต่หุ่นไหนมันตั้งแต่มันออกสอง สองอีหยังละแปดสองสี่สองหุ่นได้แอดเลขลาวได้นี่
โอ้ค่ะโอ้โดนแล้วล่ะอาจารย์
เลขไทยนั่นนั่น หลุดหลุดหลายกว่าเลขลาวเลขลาวนะเขารู้แต่
อืม ค่ะอาจารย์คะ
แต่ว่ามันซ่อนๆกันอยู่ในหันนั่นน่ะ
ค่ะ
เฮ็ดไว้ปั๊บนี่ผมสิเฮ็ดไว้เลยว่าถ้าสมมติมันขึ้นแต้มมันนี่มีตัวนี้ตัวนี้เขาก็เขียนไว้เห็นบ่ล่ะ
ค่ะ
เออขันดงแต้มที่มีตัวนี้ตัวนี้บัดออกมานั่นตัวผมเอาให้แอดไปมันเป็นตัวที่มันบ่ออกตัวมันออกอยู่น้ำผมที่ยังสินะ
ค่ะ
มันบุญบ่ฮอดก็เฮาก็มีเมื่อกี้นี่ล่ะมันเข้าให้เนาะแอดเนาะใน 62เนาะ
ค่ะอาจารย์คะ
บานนี้เลขสามตัวผมให้ไปนั่นก็แต้มเดียวเนาะแอดเนาะ
ค่ะ
เออมันเป็นนี่หยังล่ะมันเป็นเจ็ดหกสองมันออกหกหกสองแม่เสียดายอยู่
โอ้เสียดายเนาะอาจารย์
เสียดายอยู่กะยาดอกแอดเที่ยวนี้ก็เข้าอีกแล้วนี่มือนี้ก็เข้าแท้ๆแล้วนี่
ค่ะ เออได้เลยค่ะอาจารย์
แต่มันยังเดินอยู่ดิ
ค่ะ
เอาไปเลยวิ่งตัวเดิมเนอะสองกับสามเนอะเดี๋ยวผมจะอธิบายตั้งดอกมันเป็นอย่างคือจังวิ่งตัวเดิมอยู่บ่เศร้าแท้เนาะให้ผมเอาเลขให้แอดก่อนเด้อ
ค่ะ ได้ค่ะ
เออสองกับสามวันนี้เดี๋ยวนี้ผมเน้นเน้นสอง
ค่ะ
งวดเมื่อกี้ผมเน้นสาม
ค่ะ
เน้นบ่ถือคนไหนจับคู่
ค่ะ
แปดสอง
แปดสองค่ะ
แปดสาม
แปดสามค่ะ
เก้าสอง
เก้าสองค่ะ
เก้าสาม
เก้าสามค่ะ
อันนี้ก็เน้นนะโตแปดสองกับเก้าสองนี่ละแอดสองโตนี่ละ
แปดสองกับเก้าสองค่ะ
เพราะว่าผมเน้นเลขวิ่งผมก็เน้นสองแล้วบ้านนี้เอาตัวกันอยู่ผมเนี่ยตัวกันมันก็คือจังสี่เด้อ
ค่ะ
กะสิบ่หลายตัวดอกเป็นอย่างที่กะตัวมันซ่อนอยู่น้ำสองนี่ละกับสามนี่ละ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เลขมันมักจะขึ้นแต้มลงแต้มผมเลยจับไปน้ำน้องนี่คือสองนี่ขึ้นแต้มไปกับบ่ขึ้นเพราะว่ามันมีสามอยู่แล้วเด้อเด้อ
ค่ะ
เออบ้านนี้มันที่มีแค่ลงแต้มแค่หนึ่ง
ค่ะ
ได้แค่หนึ่งถ้าสองบ่มาหนึ่งมาบ้านนี้สามนี่ก็ลงแต้มบ่ได้มันมีสองอยู่แล้วมันจะขึ้นแต้มไปได้แค่สี่
ค่ะ
สำคัญคือสี่เด้อตัวแปรของมันในงวดที่มานี่ผมย่านมันเป็นเก้าสี่แปดสี่ไปสินะแอบความหมาย
ค่ะ ค่ะ
เอาไว้อยู่หรือเอากันแน่เนาะเอาเก้าสี่
แม่น เก้าสี่บ่อาจารย์
กัน นี่ประมาณไรต่อเลขกับว่าหลายตัวบ่ไหนเนาะแอดเนาะ
ค่ะ
อืมกันบ่กันเลยว่ามันเป็นมีเก้าสี่กับอีกตัวหนึ่งนั่นคือศูนย์สี่แอด
ศูนย์สี่ค่ะ
ตัวกันมันเลยสิกลายเป็นเลขหกตัวบัดนี้อันนั้นถือว่าเป็นตัวกันเนี่ยแต่ถ้ามันดูดมันจะไปหันนะนะ
ค่ะ
อันบานนี้จับเลขสามตัวสิเอาแอดสองจุดคือเก้าอันละ
ค่ะ
เอาสองเอาเอาจังไดล่ะคุณนี่เอา สองสองเก้าแอป
สองสองเก้าค่ะ
ก็คือสิกลับกันกับเก้าสองเอากลับกันไปกันมาอย่างนี้แหละเนาะระหว่างเลขกันสองตัวกับเลขสามตัวก็อยู่น้ำกันนี่แหละเนาะ
ค่ะ
เลขสองตัวผมว่ามันคือมันก็กลับนั่นล่ะมันจังแมนแต่ว่าผมมักปัดมักสองสองเก้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้ตัวที่สองกะหกแปดสองแอด
หกแปดสองค่ะ
กะวงกลมตัวนี่ละสองสองเก้าอีละแอด
ค่ะ
อืมแล้วก็เลขสองตัวเนี่ยกับแปดสองเก้าสองเด้อตัววงกลมแปดตัวนี้นะ
ค่ะ
เออนะกะกะเลขนั่นเด้อทั้งหมดทั้งมวลมีเท่านี้แหละเดี๋ยวผมอธิบายเนี่ยจังน้อยบัดนี้คือเลขงวดที่มาแล้วเนาะที่ผ่านมาที่ผมให้ไปนั่นมันเลขนะมันเดินมายาวแล้วเป็นอย่างผมจังมีเก้ามีแปดมาอยู่น้ำสองกับสามเลขมันจะเดินมาตั้งแต่บุญมันออกกันสี่สองบุญได้แอดมันออกแปดสองสี่สองบุญเงินบ่
ค่ะ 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 ค่ะ
เลขมันเลขวิ่งผมจับเลขวิ่งมาใส่กัน
ค่ะ
ที่เดินยาวมายาวมายาวมาจนหอดงวดเมื่อกี้นี่อันเลขวิ่งสายสองกับสามนี่มันได้สองกับสามมาสามงวดนี่แหละงวดที่สามค่าอยู่นี่แหละนี่
ค่ะ
เออมันบ่หลุดจากเทือบ่นี่คันบ่มาสองกับมาสามมันนะ
ค่ะ
เออบัดนี้อินวิ่งสายแปดกับเก้านี่เขาก็บ่หลุดจากเทือคือกันในแอดงวดเมื่อกี้นี่เขาส้นกัน
ค่ะ
ได้สองกับสามคือกันได้อันอันอันสูตรที่ผมเอาแปดกับเก้ามานี่มันซ้อนกันกับสองกับสามกับสูตรนี่
ค่ะ
นี่งวดนี่สูตรที่ผมเอาสองกับสามมาเป็นเลขวิ่งนี่มันกับยังบ่ทันหลุดนะนะบาดนี้สูตรที่ผมเอาแปดกับเก้ามาเป็นเลขตัวประกบมันก็ยังบ่หลุดได้แอดงวดนี้มันได้แปดกับเก้าสูตรนั่น
ค่ะ ค่ะ
ได้จับมาใส่กันนี่เดี๋ยวนี้ผมจับเลขวิ่งสองสายนี่แหละมาใส่กันนะนะ
อืม อาจารย์ค่ะ
จับเลขวิ่งสองสายมาใส่กันเขาถือเง่ามาได้แอดบ่แม่นผมตั้งว่าเอา
อืม
ถ้าพูดแม่นบ่บ่ได้เกิดจากหยังหรอกเกิดจากเอาเลขอยู่นี่ล่ะนี่อันนั้นเลขที่มันได้แปดกับเก้าที่มันประกบเขานี่ก็ลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้ก็เอาเลขหลักพันนั่นล่ะมาบวกกันมาบวกตัวเขาเองอะนะ
ค่ะ ค่ะ
เลขหลักพันงวดก่อนน่ะมันเป็นหนึ่งแม่นบ่หนึ่งเป็นหลักพัน
ค่ะ
มันออกหนึ่งเก้าสามสี่นั่นนะ
ค่ะ
เออคันแบ่งเป็นบนเป็นล่างก็คือหลักสิบของเลขล่างนั่นแหละเอามาบวกกันน่ะหนึ่งบวกหนึ่งมันเป็นสองแล้วสองก็ยืดลงมาเป็นสามมันลากลงไปจนฮอดสี่บุญในแอด
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยได้สองสามมาเป็นตัวยืนผมก็เลยให้สองสามไปเห็นบ่บัดนี้ตัวเลขตัวคู่กันกับของเขาได้บัดนี้
ค่ะ
ก็ได้สองกับสามคือกันงวดเมื่อกี้นี่นะ มานี่งวดนี้งวดนี้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันได้แปดกับเก้าวันนี้แอดเกิดจากที่เอาสี่กับสี่บวกกันนั่นสี่เนี่ยมันเป็นหลักพันน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
อืมสี่มันเป็นหลักพันเอาหลักพันบวกตัวเขาเองมันได้แปดได้เก้ามันลากไปจนฮอดศูนย์ตัวสำคัญคือศูนย์นี่แหละสิมาพาเขาบ่หรือจังไดผมก็ยังคิดนำอยู่
ค่ะ
ศูนย์มากก็เป็นศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์เก้าไปสิได้แอด
ค่ะ
อืมว่าผมไม่ได้จับให้ฮอดศูนย์ให้มันออกไปบัดนี้เห็นอีกสูตรนึงนั่นแน่มันบ่หลุดจากสูตรเนี่ยนะผมก็เลยมั่นใจหลายที่สุดก็คือนี่ล่ะสองแปดแปดสองเลยแอดเด้อ
ได้ค่ะอาจารย์
กาถ้าผู้ใดเป็นเงินหน่อยก็เอานี่ละสองตัวนี่ละให้กลับไปแน่เด้อแอดเด้อ
ได้ค่ะอาจารย์คะ
แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ล่ะ
ค่ะ
เออเบิดทั้งมวลเลยเด้อ
ค่ะ
จังใดก็ขอให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ผู้เข้ามาเบิ่งก็ขอให้โชคดีลำลำรวยๆในวันที่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่แหละแอดสวัสดีครับขอให้โชคดีครับ
ค่ะค่ะ อาจารย์ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
โชคดีครับโชคดีครับ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขนะคะ แนวทางอ่าตำลาวนะคะ พี่น้องคะอาจารย์เล่าวิ่งนะคะมื้อนี้วิ่งสองกับสามนะคะพี่น้องคะวิ่งสองกับสามเนาะเน้นไปที่สองค่ะจับคู่แปดสอง แปดสาม เก้าสอง เก้าสามตัวกันเก้าสี่กับศูนย์สี่นะคะสามตัวสอง สอง เก้ากับหก แปด สองมื้อนี้นะคะอาจารย์เราก็เน้นให้แปดสอง เก้าสองกับสอง สอง เก้านะคะพี่น้องคะแปดสอง เก้าสองแล้วก็สอง สอง เก้านะคะส่วนแนวทางของอาจารย์นะคะพี่น้องคะแนวทางของอาจารย์นะคะอ่างวดที่ผ่านมานี่เขาวิ่งวิ่งสองนะคะจับคู่เขาหกสองพี่น้องคะสามตัวเกือบเกือบเขาสามตัวนะคะเราให้เจ็ดหกสองเนาะเขามาเป็นอ่าเพิ่นออกหกหกสองของเรามันเป็นเจ็ดหกสองแต่ว่าเขาเป็นหกสองตัวตรงเด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่างวดนี้นะคะแนวทางของอาจารย์คนผาสุขตำลาวนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางตำลาวแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขค่ะอย่าลืมค่ะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้พร้อมค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าว่าอยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะแอร์กสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องว่าเท่าสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ